สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel King Size นะครับ ผม อะไรดีวะต้องมีฉายาไหม
มีฉายาเนี่ย
นัดงัดซิ่งอ่ะ
ก๊อตงัดซิ่งเหมือนกันครับผม
ก๊อตงัดซิ่ง เอามา
ไม่ใช่
ก๊อตวิทซิ่งไหมเหรอ
ก๊อตวิทซิ่ง วิทซิ่ง จำ
โอเคตอนนี้เราอยู่กันที่สะพานกรุงเทพนะครับ วันนี้เราจะมาตกปลาที่นี่กัน
ใช่
เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปร้านขายอุปกรณ์ตกปลานะ
ใช่
ถึงแล้ว
แล้วเราจะวัดไซส์ดูว่าเราจะเอา ปลาดุกไซส์ไหนดี
โอเค
วันนี้มาล่าปลาดุกใหม่
แล้วเราใช้อะไรตกวันนี้
วันนี้น่าจะไส้เดือนแมลงสาบเดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะมีอะไรบ้าง
อ๋อ โอเคได้เดี๋ยวเราดูกัน
ได้นะ แมงสาบเท่าไหร่ดี
แมงสาบ
เอากี่กล่อง ว่าสามารถเอาสองไหม
เดี๋ยวดูตังก่อนไหม เดี๋ยวดูตังก่อน
เฮ้ย
ตังแบบยาจกมากเลยไม่ได้เอาตังออกมา
<laughs>
คือไม่ได้เอาตังมานะไม่มีตัง
ไม่มีตังค์เลยเหรอ
ไม่มีตัง
เอางั้นเลยเหรอพอน่าจะพอนะ
เดี๋ยวก่อนนะ พอไหม ถ้าไม่พอเดี๋ยวควัก
โหนับเหรียญให้อาหารปลาเนี่ยเหรอ น่าจะพอน่าจะ 90 บาทพอครับ
อุ้ยเกิน
เกินครับ
ครับดูสภาพผมนะครับนี่อ่ะ
โอเค โอ้
<laughs> นับเลย โอเคครับ ใครมาตกปลาที่นี่ก็แทบไม่ต้องหาเหยื่อเตรียมพร้อมเลยเนาะ ที่นี่มี นี่ เป็นไส้เดือนของยี่ห้อผู้พัน นี่แมงสาบเป็นขวดอย่างนี้อยู่ในขวดยาเดี๋ยวเราไปดูกันข้างบนดีกว่าเนาะ โอเคครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนสะพานกรุงเทพแล้วนะครับก็บรรยากาศก็ลมดีมากนะคนตกปลาเยอะมากๆลองดูก่อน ถนนก็โล่งเลยนะทำไมโล่งไม่รู้ทำถนนเนาะ โอเควันนี้เราก็จะลองมาตกปลาดุก
ใช่
ตกปลาดุกเราต้องมาถึงนี่เลยเหรอ
ใช่เพราะว่าปลาดุกที่นั้นมันกินไม่ได้
อ๋อปลาดุกในแถวบ้านเรามันค่อนข้างเหม็นนะ โอเคถ้าได้ปลาแล้วก็ทำไงครับ แดกไงครับรออะไร
แดกเลยรออะไรอ่ะพรุ่งนี้เดี๋ยวย่างโชว์
โอ้จัดไป
ได้ป่ะเนี่ย
มาเดี๋ยวประกอบคันก่อน นี่ครับเกี่ยวเรียบร้อยพร้อมกับ ที่นี่ก็ใช้กับตะกั่ว
เฮ้ยเอาแล้วครับ เอาหล่นหรือเปล่าครับหล่นหรือเปล่าครับหล่น
เอามา
เรียบร้อยครับทำตกน้ำไหมครับ อยู่ครับอยู่
อยู่ไหม
ครับ
เอ้ยโอ้ยใหญ่ <laughs> ใหญ่กว่านิ้วก้อยหน่อยนึง
พี่นัทจัด
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่นี่อ่ะ โอเคได้แล้วตัวแรกมาแล้ว ถ้าเราตกตรงเนี้ยคือจะเป็นพวกปลาดุกใช่ไหมริม
ใช่ครับ น่าจะเป็นปลาดุกปลาหมอต้องตรงนู้นสวายขึ้นครับขอปืนมายิงด้วยนะตรงเนี้ย
อ๋อแปลว่าตรงกลางน้ำมันแรงนะดูดิ
ใช่
ถ้าใครอยากมาตกปลาดุกก็มาตรงนี้
มันแรงที่เรือมาฮะมันไม่เกี่ยวเดี๋ยวมันก็เงียบไป
อ๋อ โอเค
ใช่
งั้นเดี๋ยวเรารอดูว่ามันจะกิน เมื่อไหร่กินอีกไหมนานไหม
ใช่ ไม่
นี่เรามากันแป๊บเดียวนะได้แล้วหนึ่งตัว
ใช่ ยังหย่อนเหยื่อยังไม่เสร็จเลย
ใช่ อยู่ไหม
อยู่ครับ
อ้าวอยู่
แต่ลองไม่รู้จะไหวว่าโอ้ยถ้าไซส์นี้ เดี๋ยวลองไม่ไหวแล้วพี่ ลองไม่ไหวลองรับไม่ได้ ไม่กลัวไม่กลัวไปกันเลย
ดึงเอาดีกว่าดึงเอ็นมา อ่ะก็จับข้อหนึ่งโอเค มาอีกแล้ว โอเคครับ
กำลังสวยครับกำลังสวย
ปรากฏเหรอ
<laughs> ดุกดุกครับดุก
ตัวใสมาเลยอ่ะ โอ้ที่นี่ปลาขาวเนาะ2
ดุกครับ
แต้มแล้วนี่
สองแต้มนะครับ
โอเคได้ปลาหมอ เอ๊ะมันกินท่ายากอยู่วะ
เอ้ยมันกินได้ยากจังวะ
เอ๊ะทำไม ตามันดูปูดๆวะ
ก็นั่นน่ะสิมันทำไมกินแบบนี้โคตรงงเลย
<laughs> โอเคก๊อต3 แต้มแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเว้ยมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยโอ้ย big bite เลยครับ big bite อยู่ไหมสายพี่อีเป็นไงโอเคไหม
ปลาดุกเผือกโอ้ย 40 ปอนด์ขึ้นได้สบาย
ได้ครับสบายเลยใช่ไหม
จำดิ เออนั่นแหละเอ้ยได้แล้ว เยี่ยมตัว
เป็นไงครับท่านผู้ชม
ได้แล้ว
นัดไม่ได้วัดนะครับผมก๊อตวัดซิ่งครับผม
โอ้ยตัวใหญ่อยู่
กำลังย่างเลย
โอเคครับ
ลาบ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 
ตัวแรกครับผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้
ตัวแรกสำหรับคันผม
จะทำเมนูให้กินครับ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะ ย้ายไปใต้สะพานนะครับ เพราะว่าข้างบนตอนนี้เงียบมากเลย
น่า จะไม่นานมากตกแป๊บเดียว ข้างล่างอ่ะเดี๋ยวดูก่อน เหยื่อก็จะหมดแล้วแหละ
นี่ดูปลาที่ได้โชว์หน่อย นี่ตัวใหญ่มีนะ
ข้างล่างก็ไซส์นี้เลย
โอเค
ข้างล่างข้างบนนี่มันมีแต่ตัวเล็กมาก
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืน5 นาที
ฮะ
ใช่
ประมาณตีหนึ่งกลับนะ
ตอน โอเคไม่เกินนั้น ตอนนี้หมายเราค่อนข้างมืดนะครับตอนนี้ อยู่ตรงท่าเรือข้างล่างสะพานตรงศาลเจ้าครับ <laughs> ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับกันแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราไปใต้นั้นก็ไม่กินเลยนะครึ่งชั่วโมง
ใช่เงียบกริบเลย
เงียบเลยวันนี้
น่าจะ น้ำลงอ่ะน้ำกำลังลงแล้วมันปลามันเปลี่ยนกินแล้วอ่ะมันก็ไม่กิน
อ๋อ คือเมื่อกี้เราไปซื้อเหยื่อนะเฮียร้านที่ขายเหยื่อให้เราเขาก็บอกว่าตอนเนี้ย
ใช่
น้ำทะเลมันหนุน มันทำให้ปลาไม่ค่อยกินเบ็ดนะครับ
ใช่
ก็ เราก็พยายามกันที่สุดแล้วนะ
ใช่ใช่
ก็เดี๋ยวรอ ไว้โอกาสหน้าเราจะมาใหม่
ครับ
ดูซิว่ามันจะกินดีกว่านี้ไหมนะครับโอเค
ใช่
ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โอเค
บ๊ายบาย
บาย